ไก่นะโครงฤาษีดัดตนนะครับขอไข่โครงภาคคนสามภาษา
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรส
คอควายโครงโลกวิท งองู
โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม
ฉัน วรรณพฤกษ์และมาตราพฤกษ์นะครับ
เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานเปิดงาน
จอจาน กฤษณาสอนน้องคำฉัน
ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามได้มีพิธีเปิดงานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรส โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธาน พร้อมกันนี้ได้เปิดพิธีเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเทิดพระเกียรติ ณ พระระเบียง พระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้จัดแสดงพระธรรมเทศนาในการทศพร โดยพระราชธรรมวาทีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นกันแรก ทั้งนี้วันกรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นความร่วมมือจัดขึ้น ระหว่างวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และภาควิชาภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นประจำทุกปี นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ที่องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมของโลก กิจกรรมในวันนี้นอกจากพิธีเทศมหาชาติเทิดพระเกียรติในการทศพร การหิมพานต์ การทานกัน การวนประเวศ การจุลพล ในส่วนของกิจกรรมภาคภาษาไทย อักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังได้จัดให้มีการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และนอกจากนี้ยังมีเวทีเสวนาจากผู้ทรงคุณวุฒิให้ได้รับฟังตลอดทั้งวันด้วย